Sport108 เจาะประเด็นวันนี้นะครับเรื่องราวของแอนโทนีฮอดสันนะครับกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับหลายๆคนพูดถึงประวัติการทำทีมของเขานะครับอาจจะบอกว่าเขาคุ้นเคยกับการทำทีมชาติไทยขออภัยทำทีมชาติต่างๆมาพอสมควรไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาบาเรนนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ทำทีมเหล่านี้มา ด้วยประสบการณ์ที่มากพอสมควรแต่กับการทำทีมชาติไทยเขาจะทำได้ดีขนาดไหนนี่ก็เป็นคำถามตัวโตๆและทันทีที่รับตำแหน่งนะครับแม้ว่าจะค่อนข้างโดดเดี่ยวไปแถลงข่าวคนเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้รับความเห็นใจจากแฟนบอลชาวไทยคืนมาบ้างนะครับแต่หลายคนทันทีที่รับตำแหน่ง ก็เริ่มพูดถึงอนาคตของฮอดสันแล้ว
ใช่
ว่าจะอยู่ได้ยาวแค่ไหนจริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่าในการจ้างโค้ชคนหนึ่งมาทำทีมเนี่ยจริงๆมันต้องกำหนดด้วยเวลา
อืม ใช่ครับ
ถูกไหมครับ3 ปี2 ปีหรือ4 ปีหรือวาระเป็นทัวร์นาเมนต์อาทิเช่นตอนนี้วาระคือเอเชียนคัพ
ให้จบทัวร์นาเมนต์ก่อน
ให้จบเอเชียนคัพก่อนนะฮะหรือฟุตบอลโลกแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ
มาซาดะอิชิทำทีมยังอยู่ในระหว่างทัวร์นาเมนต์เหลืออีก2
อืม
เกมเอเชียนคัพก็โดนปลดเพราะฉะนั้นคนจึงพูดถึงอนาคตของแอนโทนีฮอดสันว่า
ใช่ครับ อืม
เขาจะ มีความเสี่ยงขนาดไหนจะมีอนาคตขนาดไหนกับทีมชาติไทยทั้งที่ยังไม่เห็นฝีมือเขาเลยนะ
ครับ ใช่ครับคือ แอนโทนีฮัดสันเนี่ยเข้ามาตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เขาทำผลงานกับ
ครับ
BG ไว้ก็จะบอกว่าดีหรือเปล่าก็ต้องยอมรับว่า อยู่กลางๆ12 นัดชนะ 7 เสมอ 3
ครับ
แพ้ 2 2 เกมเป็นการแพ้กับบุรีรัมย์ทั้ง 2 เกมนะครับเขามานั่งใน ตำแหน่งเทคนิคพัฒนาเทคนิคในทีมชาติไทย
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าแอนโทนีฮัดสันได้ดูได้สัมผัสฟุตบอลไทยโดยเฉพาะทีมชาติเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกับมองจากข้างบนดูมาซาดะอิชิ
ครับ ครับ
พอสมควรการเตรียมตัวของแอนโทนีฮัดสัน ในเกมต่อจากนี้ทุกเกมพี่ปู
อ่าฮะ
ไม่ได้ง่ายไม่ได้ง่ายเพราะว่าเขาพลาดไม่ได้ถอยหลัง6ลบนะครับเกมสำคัญทุกเกม
ครับ
จากนี้นะครับเดี๋ยววันที่13พฤศจิกา
ครับ
จะเปิดบ้านอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์1ที่ธรรมศาสตร์รังสิต
ครับมีการนำปฏิทินมากางถึงโปรแกรมของทีมชาติไทยในระยะสั้น4 เกมแล้วบอกว่า4
ครับ ครับ
เกมเนี่ยเป็น4 เกมชี้ชะตาของแอนโทนีฮอดสันแต่ถ้าเอากันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปกับการตัดสินใจของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ครับ
ทุกเกมไปถึงนัดชี้ชะตาของฮอดสันเนี่ย
เหมือนนัดชิงชนะเลิศคือถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย
ใช่
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ครับ
ก็ไม่ไปทำกับแอนโทนีฮัดสัน ทำไมรู้ไหมเพราะว่าให้เขามาคุม
ครับ
แอนโทนีฮัดสันก็ไม่สามารถตอบได้ว่า เขาจะมีสัญญาถึงตอนไหน
อ่า
ตรงนี้เนี่ยแอนโทนีฮัดสันบอกว่ามันฉุกเฉินมากเลยมันฉุกละหุกมากเลย
ครับ อืม
ที่เขาได้รับงานตรงนี้แต่เขาก็พร้อมทำแต่ไม่รู้ว่าอนาคตมันเป็นแบบไหน
ครับ อืม
ถ้าพูดถึงอนาคตมันเป็นแบบไหนแสดงว่าแอนโทนีฮัดสันทุกเกมที่ลงไปคุมข้างสนาม เป็นนัดชิงชนะเลิศทุกเกม
ครับการบอก สัญญา
ครับ
การมีกรอบเวลามันจะทำให้เขาสามารถวางแผนการทำทีมแต่ละช่วงได้เป็นอย่างดี
ถูก ใช่ครับ
นะครับแต่พอไม่มีกรอบแบบนี้นะฮะต้องทำอะไรแบบนั้นตอนนั้นแล้วต้องแพ้ไม่ได้ในแต่ละนัดเอาเริ่มตั้งแต่13
ใช่
พฤศจิกายนก่อนเจอสิงคโปร์ในบรรยากาศแบบนี้นะฮะ
ครับ ใช่
เพิ่งจะเอาชนะไต้หวันมาแล้วปลดโค้ชแล้วก็เป็นโค้ชใหม่ทันทีซึ่งมาตรฐานของสิงคโปร์เนี่ยไม่ได้ดีกว่าไต้หวันเลยแล้วเกิดไม่ชนะสิงคโปร์เล่นในบ้านเราด้วย
ครับ อืม ใช่ ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้คือสิงคโปร์ใครจำได้ย้อนกลับไปสิงคโปร์คือไทยที่เราชนะแต่เราไม่ได้ไปฟุตบอลโลก
ครับ
นะครับเราชนะแค่3-1ซึ่งเราต้องการอีก1ลูกอย่างที่คุณนนทพันธ์ล่ำซำบอกไว้
อืม ครับ ครับอืม
แต่ว่าสิงคโปร์เป็นทีมที่ไทยไม่ใช่ว่าจะชนะง่ายๆ
อ่า
เป็นทีมที่ไทยไม่ใช่จะยิง 3-4-0 จะบอกว่าชั่วโมงนี้ไทยยิง
ครับ
3-4-0 ใครเนี่ยก็ยากมากๆ
อ่าฮะ
6-1 กับไต้หวันนี่ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควร
ไปแล้วครับ
เกมยากของแอนโทนีฮัดสันคือ1เดี๋ยวต้นเดือนหรือรออีกประมาณ1อาทิตย์เนี่ย
ครับ
เขาจะเรียกนักเตะกลุ่มไหน
อ่า
อันนี้สำคัญ
อืม
เพื่อเล่นกับสิงคโปร์ซึ่งแน่นอนว่า เตะกับสิงคโปร์มันต่อเนื่องถึงศรีลังกา
อ่าฮะ
ในอีก5วันต่อมา
คือถ้าเราตามหลักของการเป็นโค้ชนะครับ
ครับ
เกมอุ่นเครื่องเนี่ย คือการทดลองผู้เล่นการทดลองระบบแล้วยิ่งเข้ามาทำทีมใหม่เนี่ยคือต้องได้เห็นผู้เล่นเลยแล้วก็ปล่อยผู้เล่นลงไปเล่นเลยนะครับ
ครับ ครับ
ลองทดสอบเทสระบบเพื่อเกมสำคัญคือเกมกับศรีลังกา
ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่านี่คือเกมอุ่นเครื่องแต่บังเอิญว่าบ้านเราเนี่ยไม่ได้แยกแยะเกมอุ่นเครื่องแล้วบอกว่ามันสำคัญทุกนัด
ใช่ ห้ามมีเกมทดลองใน90
ทีนี้มันเป็นโจทย์ที่มันยากมากๆเลยนะ
ครับ
เอาล่ะสมมุติว่าแอนโทนีฮอดสัน อยากจะเห็นผู้เล่นทั้งหมดแล้วก็ปล่อยผู้เล่นลงไปเพื่อทดสอบดูแล้วปรากฏว่าพลาดท่าชนะได้ประทับใจหรืออาจจะเสมอหรืออะไรก็ตามนะครับ
ครับ
จะทำยังไงต่อความเชื่อมั่นในการที่จะนำทีมออกสู่ศึกสำคัญศึกจริงจังก็คือเจอกับศรีลังกา เจอกับศรีลังกาอีก5วันต่อไปเลยนะครับ
ครับ
จะเล่นกันวันที่18พฤศจิกายน
ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่า
ครับ
แอนโทนีฮอดสันจับชุดเต็มเลยนะไม่ต้องการดูใครเลย
ครับ
เอาเนี่ยนะครับตรงกลางชนาธิปข้างหน้าเป็นธีรศิลป์แบ็กซ้ายพีทอยอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ เต็มที่เลยกับสิงคโปร์แล้วชนะมาอย่างดี
ครับ
เฮ้ย5วันเล่นศรีลังกา ก็ไปทดลองอะไรไม่ได้เลยนะกับศรีลังกาเลยนะ
คือรูปแบบของเกมเนี่ย
ครับ
ทดลองกับสิงคโปร์เต็มรูปแบบ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดรูปแบบกับศรีลังกามันมีอะไรที่ผิดพลาดไป
ครับ
เขาไม่สามารถที่จะพลิกแพลงไม่สามารถที่จะหาอะไรเป็นจุดเปลี่ยน
ใช่ อ่าฮะ
หรือว่าให้เด็ด
ครับ
ลงไปในเกมกับศรีลังกาได้แต่ก่อนที่จะไปเกมสิงคโปร์หรือศรีลังกาให้กู แอนโทนีฮัดสันต้องลุ้นอะไรก่อนรู้ไหม ลุ้นนักเตะที่ตัวเองเรียกเนี่ยถอนตัวหรือเปล่าด้วย
ใช่
ซึ่งมันมีเขาเรียกว่าซึ่งมันมีปัญหาหลายหลากมากสำหรับช่วงก่อนหน้านี้ของมาซาดาอิชิด้วยมันจะส่งผลต่อเนื่องถึงแอนโทนีฮัดสันหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
แล้วต่อเนื่อง อุ่นกับสิงคโปร์จบ90นาทีเนี่ยก็ต้องไปเช็คอาการบาดเจ็บอีก
อ่า
กับนักเตะก่อนที่จะบินไปศรีลังกาด้วย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองเกมมันสำคัญหมดเลย
ใช่ครับ
ลองคิดดูดิว่าสมมติว่าเล่นกับสิงคโปร์ไม่ดีแล้วไปแพ้ศรีลังกาที่จบเลยนะครับอาจจะต้องหาโค้ชใหม่ต้องดูว่าสมาคมว่าอาจจะใจถึงบอกว่าเอาให้โอกาสทำเลยแต่ผมว่าเป็นไปได้น้อยเพราะขนาดอีซีเนี่ยยังโดนอย่างนั้นเลยนะครับ
แยกย้าย ครับ ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่า2เกมนี้ผ่านไปโดยสวัสดิภาพ เกมต่อไปจะเข้าสู่สล็อตต่อไปละจะเป็นฟีฟ่า
ครับ
ในสล็อตหน้าก็คือในปีหน้าเลย
ในช่วงเดือนมีนาเลยนะครับ
จะมีอุ่นเครื่องก่อนหนึ่งนัดที่ก่อนเล่นกับเอเวอเรสต์
แล้ว ใช่ครับแล้วก็ลากยาวไปจนถึงเติร์กเมนิสถานวันที่31มีนาคมในบ้านเรานะครับซึ่งสถานการณ์แบบนั้นเนี่ย
ครับ
ในช่วงเวลาถ้าหากผ่าน2เกมนี้ไปด้วยเก็บแมตช์วิน
ครับ
ทั้งคู่ผมเชื่อว่าในระยะเวลาจากนี้ต่อไปเนี่ย สัญญาของแอนโทนีฮัดสันจะเห็นชัดเจน
ธันวา มกรากุมภา
กุมภา
ก่อนจะเข้าสู่มีนาซึ่งจะมีเกมอุ่นเครื่องก่อน
5 เดือนนะ 4-5 เดือนนะ
4 เดือน
4 เดือนนะ
4 เดือนเนี่ยถ้ายังไม่คุยเรื่องสัญญาผมว่าอันนี้ลำบากละเดี๋ยวก็ต้องเราชัดเจนแล้วว่า
ถูกต้อง ถูก
ผ่าน2เกมนี้ไปทีนี้ ให้อยู่ถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแอนโทนีฮอดสัน
ใช่
จะมีโอกาสที่จะได้วางแผนระยะยาว
ใช่ครับ
แล้วในช่วง3เดือนเนี่ยมันจะมีเวลาสำหรับการได้ดูผู้เล่นจากไทยลีกซึ่งเตะกันอยู่ทุกวันนี้
ครับ
อย่างโฟกัสมากกว่า2เกมที่จะเกิดขึ้นในวันที่13พฤศจิกายนนี้
ใช่ครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าพอเราย้อนกลับไปเนี่ยเวลาแบบนี้สถานการณ์แบบนี้
ครับ
การที่แอนโทนีฮัดสันจะเดินสายดูนักเตะ ในแต่ละสนามของไทยลีก
ครับ
คงเป็นไปได้น้อย
อ่าฮะ
ผมเชื่อว่า นักเตะที่แอนโทนีฮัดสันจะเอามาเนี่ยอาจจะมีใน50คนก็จริงหรืออะไรก็จริงแต่เขาต้องจิ้มซุปเปอร์สตาร์เพื่อมากอบกู้วิกฤต
ครับ ใช่
ในตัวเขาด้วย
ถูกแรงกดดันนั้นมหาศาลมากนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือ4เกมชี้ชะตาของแอนโทนีฮอดสันซึ่งเราไม่อยากจะใช้คำว่าชี้ชะตาเพราะมันเพิ่งเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นถ้าเริ่มต้นก็ชี้ชะตาแล้วไม่แน่ว่าชะตาของเขาจะยืนกับทีมชาติไทยได้ขนาดไหนครับนี่คือฟุตบอลและแบบจอประเด็นครับ
ครับ